สวัสดีทุกๆท่านครับ สวัสดีและสวัสดีครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ไลฟ์นี้ก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองทุกท่านครับ สุขภาพแข็งแรง ครับผม ร่ำรวยเงินทองทุกๆท่านครับ วันนี้ ผมจะ เอาเหรียญ นี้มาให้ดูครับ เก้าอธิบดีนะครับผมเก้าอธิบดีเนื้อแบล็กโรเดียมนะครับเก้าอธิบดีเนื้อแบล็กโรเดียม นะครับ นี่นะครับ เก้าอธิบดีแบล็กโรเดียมได้ยินว่า เป็นเหรียญประสบการณ์นะครับเป็นเหรียญประสบการณ์ที่มีคนถามหาเยอะมากนะตอนนี้ นะครับเนื้อนี้เป็นเนื้อที่สวยนะครับเนื้อแบล็กโรเดียม นะครับนี่นะครับสวยมากนะครับ เลขหนึ่งหนึ่งหกห้า ไอ้สองหกห้า นี่นะครับ สวยๆนะครับ นี่นะครับสวยมากนะครับหนึ่งหกห้านี่เลขนี่นะครับ ใครสนใจนะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญพิธีดีมากนะครับพิธีปลุกเสกเนี่ยนะครับเหรียญนี้นะครับเป็น ก็ถือว่าสมศักดิ์ศรี นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเพราะว่าเกจิเยอะแยะมากมายเลยนะครับทั้งอาจารย์สุริยันลือศรีคัมภีร์อาจารย์แจ็คอาจารย์บอยอาจารย์เต๋านะครับโอ้ และหลวงปู่ตุ่มอีกนะครับ เยอะเลยนะครับพิธีที่ปลุกเสกเหรียญนี้นะครับถือว่า เกจิเยอะมากนะครับสมกับที่คนตามหาแล้วก็เป็นรุ่นยอดฮิตอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นรุ่นยอดฮิตเป็นรุ่นที่หลวงพ่อบอกว่า ประทับใจนะครับสำหรับสายมูสายพญานาคสายเสี่ยงโชคลาภทั้งหลายนะครับหรือว่าใครมีกิจการการค้าเนี่ยนะครับให้หาไว้นะครับเหรียญนี้นะครับสภาพเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเหรียญนี้นะครับดูจากสายฝนรอบเหรียญนะครับเยอะมากนะครับดูจากสายฝนนะครับผมจะเอาให้ดูสายฝนด้านข้าง นะครับยังไม่ผ่านการใช้งานเลยนะครับตอนนี้ ผมเหลืออยู่สาม สี่เหรียญห้าเหรียญนี่แหละ นะครับใครอยากได้นะครับใครอยากได้นะครับ นี่นะครับใครอยากได้รีบเลยนะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับสวยมากนะครับ นี่นะครับแบล็กโรเดียมนะครับเป็นอีกรุ่นที่ถามหากันเยอะนะครับ นี่นะครับสองหกห้า หนึ่งศูนย์แปดนะครับเลขนะครับแล้วก็แปด เก้าสามก็มีนะครับมีมีมีให้ลุ้นเลขกันอยู่นะครับมีเลขให้เล่นกันอยู่นะครับ ก็สนใจ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยนะครับเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวย นะครับพร้อมกล่องสวยๆยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับเห็นหาเห็นถามผมเข้ามาเยอะนะครับก็เลยเอามาให้ดูวันนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับเป็นเหรียญสมิงพรายปาฏิหาริย์นะครับรุ่นนี้ ประสบการณ์มีแล้วนะครับนี่นะครับประสบการณ์ ตัวนี้เป็นเนื้อซาตินนะครับตอนนี้ผมเหลืออยู่สามเนื้อนะครับเหลือเนื้อปอกเนื้อทองแดงนะครับเป็น เนื้อนี่นะครับตัวนี้เป็นเนื้อซาติน นะครับเป็นเนื้อซาตินสวยๆนะครับสวยมากนะครับเนื้อซาตินด้านหลังนี่นะครับเป็น เสือกระโจนนะครับนี่นะครับเป็นเสือกระโจนตัวนี้ นะครับสวยๆนะครับสวยมากนะครับ เสือตัวนี้เป็นเสือที่ อยู่บนเหรียญสมิงเพชรกลับนะครับนี่นะครับเสือตัวนี้นะครับไม่ธรรมดา นะครับ สวยมากนะครับเลข หนึ่งสองเจ็ดนะครับเลขหนึ่งสองเจ็ดนะครับ ปิดก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับรับก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับตอนนี้มีให้สองเหรียญนะครับสำหรับเนื้อซาตินนะครับมีแล้วก็มีเนื้อ แจกทานนะครับแจกทานนะครับมีเนื้อแจกทาน นี่นะครับออกลุ้งแล้วนะครับเก็บไว้นานจนออกลุ้งเลยนะครับสวยๆเลยนะครับแล้วก็จะเป็นเนื้อปอกลูกปืนนะครับนี่นะครับเนื้อปอกลูกปืนอีกหนึ่งเหรียญ นะครับเป็นเนื้อปอกลูกปืนนะครับสวยๆนะครับถือว่าสวยมากนะครับไม่ธรรมดานะครับเป็นอีกรุ่นนะครับที่มีประสบการณ์แล้วนะครับเป็นอีกรุ่นที่มีประสบการณ์หรือว่าจะเป็น เหรียญ ปู่เจ้านะครับหรือหรือเขาเรียกกันว่าเสือขี่เสือนะครับนี่นะครับเสือขี่เสือตัวนี้เป็นทองแดงนะครับเป็นทองแดงออกลุ้งเหมือนกัน นะครับวิบวับวิบวับเลยสวยๆเลยนะครับเป็นเสือ ผมบอกเลยว่าเป็นเสือเหมือนกันกับ เหรียญนี้นะครับเห็นไหมครับด้านหลัง นี่นะครับเสือตัวเดียวกัน นะครับ ตอนนี้เสือกระโจนเนี่ยมาแรงนะครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับเป็นอีกเหรียญไม่ธรรมดานะครับ ที่สวยนะครับและออกแบบได้ดีนะครับก็ถือว่าใครสนใจนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับหรือว่าจะเป็นผ้ายันนะครับตอนนี้ผ้ายันนาคาล้ำลึกผืนใหญ่นะครับ ผ้ายันนาคาล้ำลึกผืนใหญ่นะครับตอนนี้เหลือสีเขียวนะครับ นี่นะครับเหลือสีเขียวนะครับผืนใหญ่นะครับผืนใหญ่นะครับ ผืนใหญ่เลยนะครับนาคาล้ำลึกนะครับนี่นะครับปีหกหก นะครับสีเขียวนะครับมีให้อ่ามีสีเขียวหนึ่งผืนสีแดงหนึ่งผืนนะครับเหลืออย่างละผืนนะครับสีแดงกับสีเขียวนะครับนี่นะครับเหลือสีแดงกับสีเขียวอย่างละหนึ่งผืนเท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับ ลูกอ่า พี่คนไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เป็นผืนใหญ่เลยนะครับผ้ายันนาคาล้ำลึกหรือว่าใครอยากเห็น เป็นแบบไหนนะครับอ่าแอดไลน์เข้ามาก็ได้ศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่นะครับศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่หรือว่าสติกเกอร์ติดมอไซค์ก็ได้นะครับติดหน้ามอไซค์ก็ได้นะครับปลุกเสกเรียบร้อยนะครับสติกเกอร์สมิงยางตันนะครับนี่นะครับ สติกเกอร์ยางตันนะครับนี่นะครับสวยๆ นะครับบอกได้เลยว่าไม่ธรรมดานะครับสติกเกอร์นะครับติดมอไซค์ก็ได้นะครับหรือว่า มีขนาดขนาดติดรถยนต์นะครับหนึ่งแผ่นนะครับขนาดติดรถยนต์ก็มีหนึ่งแผ่นขนาดติดมอไซค์ก็มีอยู่ สองสาม แผ่นอยู่นะครับหรือใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ส่วนรูปภาพเหลือหนึ่งรูปนะครับนี่นะครับรูปภาพแจกทานเนี่ยนะครับเหลือหนึ่งรูปนะครับเป็นตำนานไปแล้วนะครับรูปภาพเนี่ย หาไม่ได้แล้วนะครับหมดแล้วนะครับที่วัดไม่มีบูชาแล้วนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ไลน์นี้นะครับใครสนใจสินค้าตัวไหนนะครับวัตถุมงคลชิ้นไหนนะครับก็ ศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ แอดไลน์มาได้เลยนะครับผมขอบคุณครับ